องหนึ่งไป
อิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร
นับตั้งแต่วันนั้น วันที่เราได้พบกัน ที่หวัง
มิสแกรนด์ กรุงเทพมหานคร
ฉันมีหนึ่งคำนี้ ในทุกนาทีที่เลยผ่านหากไม่พูดไป คงล้นหัวใจพอดี อยากจะพูดไป ให้เธอได้ยิน และหวังว่ามันคงกินในหัวใจ คำคำนี้ที่จะบอกฉันไม่เคยมอบไว้ ให้กับใคร คำว่าฉันรักเธอ รักเธอ คงจะทำให้เธอได้เข้าใจ คำที่รวมในทุกความสุขทุกอย่างจากวันดีๆมากมายเพียงเป็นคำว่าฉันรักเธอ รักเธอ มันค่อยๆเติบโตขึ้นในใจ คำที่รวมในทุกความสุขทุกอย่างเธอคนเดียวที่จะได้ไปได้ยินไหมรักคำโต
ทุกคนทำมือจีบเนี่ยซิกดู
แทนความห่วงใย นั้น ในเวลาที่ไม่ใกล้กัน ฉันอาจยังเขินอาย แต่วันนี้ขอทำตามใจ
อยากจะพูดไป ให้เธอได้ยิน และหวังว่ามันคงกินในหัวใจ
คำคำนี้ที่เธอบอกฉันไม่เคยบอกไป ให้กับใคร คำว่าฉันรักเธอ รักเธอ
คงจะทำให้เธอได้เข้าใจ
คำที่รวมในทุกความสุขทุกอย่าง
จากวันดีๆมากมาย
รวมเป็นคำว่าฉันรักเธอ รักเธ
มันค่อยๆเติบโตขึ้นในใจ
คำที่รวมในทุกความสุขทุกอย่าง
เธอคนเดียวที่จะได้ไป
ได้ยินไหมรักคำโตโต คำว่าฉันรักเธอ รักเธอ
คงจะทำให้เธอได้เข้าใจ
คำที่รวมในทุกความสุขทุกอย่าง
จากวันดีๆมากมาย
รวมเป็นคำว่าฉันรักเธอ รักเธอ
มันค่อยๆเติบโตขึ้นในใจ
คำที่รวมในทุกความสุขทุกอย่าง
เธอคนเดียวที่จะได้ไป
ได้ยินไหมรักคำโตโต
บอกเธอด้วยรักคำโตโต
ขอบคุณนะคะ
หนึ่งสองสาม ขอดังกว่านี้ เบาไป โอเค พอแล้ว
ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณจากหัวใจจริงๆค่ะ ก็ไม่รู้จะตอบแทนทุกคนด้วยอะไร แต่ว่าสัญญาค่ะว่าก็จะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน แล้วก็ขอบคุณที่เป็นพลังบวกให้กันเสมอมานะคะ พี่ฟ้าก็จะจะทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด และสัญญาว่าจะคว้ามงมาให้ได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะตัวเล็ก ใครหลาย ๆ คนก็อาจจะมองว่าจะจมหรือเปล่า พี่ฟ้าไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าพี่ฟ้าก็เล็กพริกขี้หนูเหมือนกัน <laughs> สู้ตายค่ะ จะเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ไม่รู้อนาคตแต่ว่าจะทำให้ ขอบคุณนะคะ จากลาวใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะ จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ